ผมดาบตำรวจมนูหอมละลื่น ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสปตช้างใหญ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีประสบการณ์ไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นคาดว่ากำลังเสพยาเสพติดกัน
คุณตำรวจได้รับแจ้งว่าบริเวณนี้มีวัยรุ่นมั่วสุมสูบกัญชากันอยู่พอไปถึงที่เกิดเหตุก็หาใครไม่เจอครับก็ไปถามเด็กแถวนั้นดูว่าวงกัญชาอยู่ที่ไหนก็กลัวเด็กมันจะไม่รู้จักกัญชาเลยถามไปแบบนี้เลยครับ
รู้ไหมแถวนี้ที่มีวัยรุ่นชอบสุมหัวกันอยู่ถ้ามีควันขึ้นเยอะๆหนูรู้ไหมมันอยู่แถวไหน
อ๋อทางนี้เลยครับ
ไปไป
ว้าวแจ๋วเลยไอ้หนู
หนูหนูไหนล่ะ
นู่นไง
โอ้ควันขโมงคนมาสุมหัวกันอยู่แบบนี้สูบกัญชาชัวร์จับเลยครับ
หยุด
อ้าวกระถางธูปพวงมาลัยรอยขูดก็มีโอ้โหเขาขูดหวยกันตายละผิดวงหน้าแตกละเอียดยิบจะทำไงดีละทีนี้
ไอ้หนูไหนแล้ววงกัญชา
อ้าวตะเกียบให้ถามถึงวงกัญชานี่
ถาม
ตะเกียบบอกว่าพวกวัยรุ่นสุมหัวฟันเยอะๆถ้าเกิดบอกว่ากัญชาคำเดียว นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
โธ่กูไป
หมดกันครับหนีไปหมดแล้ววิ่งกันบ้องกระจายอยู่ทางนู้นบอกแต่แรกว่ากัญชาก็ได้เด็กมันรู้แม่ไปดูถูกมันเดี๋ยวนี้อะไรอะไรเด็กมันก็รู้ไอ้ที่ไม่ค่อยจะรู้น่ะผู้ใหญ่ครับ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่น ที่ล้อมวงกันอยู่นั้น มีธูปเทียนกำลังไหว้นั่งขูดขอหวยกันทำให้เข้าใจผิดจะสงสัยว่าคงจะนั่งเสพยาเสพติดกัน
ขอขอบคุณนายดาบตำรวจมนูหอมระรื่นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพตช้างใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าของเรื่องที่แท้มาขอหวย